ครับผม สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับ บ่ได้มาพบปะกับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไก่ออกนะครับ ไก่ต๊อกพ่อแม่พันธุ์นะครับ กับไก่ไข่ ไก่งวงอยู่ในหั้นนะครับ เพราะว่าผมขังไว้ให้นอนในคอกนะครับ ยามช่วง 4 โมงเช้าผมก็เปิดออกอยู่ครับ เดี๋ยวสิเปิดออก ปล่อยออกให้ไปหากินตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่ายามนอนน่ะขังไว้นะครับ นะครับ เขากำลังจะออกครับ ไป เพราะว่าช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ขังให้นอนในคอก เพราะว่าเพื่อที่จะได้ขี้มันนะครับ ลูกไก่ก็ยังมีอยู่นะครับ ใผสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ 0649705823 นะครับ หรือว่าจะทักมาทางเพจก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าจำหน่ายลูกไก่ต๊อกเดชอุดมนะครับ นั่นคือเพจนะครับ หรือว่าจะแอดเฟซบุ๊กมาก็ได้ครับ วิเรศ วงศ์คำผานะครับ นั่นคือเฟซบุ๊กผมครับ วิเรศ วงศ์คำผานะครับ สะดวกทางใดก็โทรเข้ามา หรือว่าทักทางไลน์ทางเฟซมาได้เบิดนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปจักเทื่อนะครับ นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ ว่ากับตาข่ายก็เปิดออก เพราะว่ามันเริ่มสิเบิดฝนแล้วครับ ลมหนาวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะค่อยพบพ้อคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิอันนี้ เฮ็ดอันนี้ก่อนจะเข้า เดี๋ยวสิลงคลิปใหม่ให้เบิ่งครับ